ได้ทรงผมใหม่รู้สึกเป็นไงบ้างลูกค้า เอาความจริงครับไม่ต้องความจริงเลย
<laughs> ก็รู้สึกโอเค
คิ้ว
สวยขึ้นค่ะ
คิ้วก็คุณก็สวยนะคิ้วอ่ะ
อืม
ได้แต่ใดมา
ฮะ
สักหรือเขียน
คิ้วนะได้มาจากอยุธยาจ้ะ
โอ้มาไกล
อืม
แล้วมันดีกับทรงเก่ายังไง
มันก็ดีตรงที่มันเสียมันหายไปไง
ผมเสียหายไปใช่ไหม
ใช่
มันไม่กี้มันไม่มีทรงนะ
ใช่
มันยาวเฉยๆอะยาวแล้วก็เสีย
ใช่
แล้วเป็นไงผมนุ่มไหมจับผมดูดิ
โอเคนุ่มค่ะ
ช่างเขาสปาผมให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมว่าตอนนี้คิ้วเด่นกว่าทรงผมอีกนะ
เอาเหรอ อืม
ไปสัก3 มิติหรือ8 มิติมา
อืม ธรรมดา
ธรรมดา
อืม
โอเคขอบคุณมากๆครับ
ตัดผมครับตัดผ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าร้องเพลงสักหน่อย
ม
ฮะ
ร้องให้ฟังสักเพลง ร้องเพลงเลย
ประเทศไทยได้อย่างเดียว
ไม่เอา
<laughs>
คนก็ร้องเยอะแล้ว
ตัดผมครับตัดผม
เราพลทหารก็ร้องทุกวัน
ตัดผมครับตัดผมทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เขาแล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนเล่นแกนละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าระทุกเขาโคนตมผมมารับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจิตใจ ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรักมืดบอดเด่นยอดผ่านกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองกส ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม เขาแล้วมันสาว ไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนแล่นแกนละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าระคลุกเคล้าโคลนตมผมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจิตใจ
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม
ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด่นยอดทางจิตมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองกส
ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผม
เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมๆ
มาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม